ถึงเวลากลับเข้าฟาร์มแล้วของแม่ม้าทั้งหลายของซันฟาร์ม มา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  ออกไปกินหญ้าข้างนอกทั้งวันหนึ่งเลยนะลูก อู้อู้อู้ อู้ อ่ามากินน้ำ อู้ ตัวท้ายคือแม่เมียดกับห้าห่วง ครบไหม สุนัขไล่หมา ได้ช่วยอะไรไหมน่ะเราอะฮะ โอ้ยชายสี่สูงขึ้นเยอะเลย